สวัสดีครับ FC สิงห์ครับวันนี้เรามาพบกันครับวันนี้สิงห์นำพระนางพญานะครับพิมพ์เข่าตรงนะครับเป็นมือตกเข่ามือตกเข่าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับนี่มือตกเข่านะครับจำพิมพ์แม่นๆนะครับพิมพ์ต้องได้นะครับเมื่อพิมพ์ได้เนี่ยเราจะได้เนื้อได้ความเก่าได้ความเป็นธรรมชาติของนะครับพระนางพญาพระแท้ดูง่ายกับสิงห์นะครับนี่คือนางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่านะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีพระแท้นะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ เที่ยงวันหรือ 12 นาฬิกาตรงพบกันช่องทาง YouTube นะครับสิงห์ถ่ายทอดสดนะครับ แบ่งปันพระแท้นะครับกับ FC สิงห์ทุกๆท่านทั้งสมเด็จเบญจและเหรียญคณาจารย์นะครับท่านไหนยังไม่มีพระแท้ต้องการมีพระแท้นะครับเที่ยงวันเราพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับและวันนี้สิงห์นำพระนางพญาพระแท้มาให้ชมกันอีกหนึ่งองค์แล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ